แบบฝึกหัด หกจุดสอง หน้า ห้า นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามจากรูปที่กำหนดให้ มีรูปมาให้นะคะ และให้นักเรียนตอบคำถาม ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่า รูปสามเหลี่ยมใดบ้าง เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ข้อที่สอง รูปสามเหลี่ยมใดบ้าง เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อที่สาม รูปสามเหลี่ยมใดบ้าง เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก ต่อไปข้อสามนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมป้าน คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้าน เรามาดูทีละรูปนะคะ รูปแรกนะคะ รูปสามเหลี่ยม ซี เอ ที จะเห็นว่าสองมุมนี้นะคะ เป็นมุมแหลม ส่วนมุมนี้นะคะ เป็นมุมฉาก ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม ซี เอ ที จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมทลบนะคะ จะเห็นว่าสามมุมนี้นะคะ เป็นมุมแหลม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมทลบเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปที่สามนะคะ สามเหลี่ยม จี แอล พี นะคะ สองมุมนี้เป็นมุมแหลม ส่วนมุมนี้เป็นมุมป้านนะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม จี แอล พี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ต่อไปนะคะ รูปสามเหลี่ยม ขออน สามมุมนี้นะคะ เป็นมุมแหลม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมขออน จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยม บี อี เอฟ สามมุมนี้นะคะ เป็นมุมแหลม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม บี อี เอฟ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปที่หกนะคะ สามเหลี่ยม ตกงนะคะ สองมุมนี้เป็นมุมแหลมนะคะ ส่วนมุมนี้เป็นมุมฉาก ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมตกงเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ต่อไปนะคะ สามเหลี่ยม เอ็ม ยู ดี สองมุมนี้เป็นมุมแหลมนะคะ ส่วนมุมนี้เป็นมุมป้าน ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ็ม ยู ดี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยม สดมนะคะ จะเห็นว่าสามมุมนี้เป็นมุมแหลม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม สดมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสุดท้ายนะคะ รูปสามเหลี่ยม เอส โอ เอ็น สองมุมนี้เป็นมุมแหลมนะคะ ส่วนมุมนี้เป็นมุมป้าน ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอส โอ เอ็น เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน